สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกนะครับได้เป็นไพ่ Nine of Swords แล้วก็ Four of Swords นะครับ Seven of Wands King ถือถ้วย แปด ดาบ ไพ่ Chariot Six of Pentacles นะครับ Page of Cups Three of Pentacles สี่ไม้ อิทธิพลใต้สำรับว้าว วงล้อแห่งโชคลาภนะครับ หรือกงล้อแห่งโชคชะตา โอเคครับคือชาวราศีธนูลัคนาธนูอาจจะมีประเด็นและปัญหาให้ต้องจัดการต้องบุกบ่าฝ่าฟันสักนิดนึงนะครับ อิทธิพลของดาวประจำตัวของคุณเนี่ยโคจรไปอยู่ในภพเรือนอริร่วมกลุ่มกับดาวมฤตยูต้องหาทางออกด้วยวิธีที่อาจจะต้องดูแบบใช้เทคนิคใช้วิธีการนิดหนึ่งนะครับ เราจะแบบตรงๆมันก็ไม่ค่อยได้หรอกเนาะ อะไรประมาณนี้ไพ่บอกว่าตัวคุณเองค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลากับการที่ต้องบุกบ่าฝ่าฟันในเรื่องของปัญหาที่อาจจะเข้ามา แต่เราก็สามารถตั้งรับนะครับ รับมือได้กับในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่าสภาวะอารมณ์ สภาวะในเรื่องของสิ่งที่ทั้งควบคุมได้แล้วก็ควบคุมไม่ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปในทิศทางที่ดีได้แน่นอนเนาะ เพราะว่าไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าชาวราศีธนูลัคนาธนูนะครับ อาจจะมีโอกาสแนวโน้มของความสำเร็จเกิดขึ้นได้ แต่อาจจะต้องให้เวลา เพราะตอนนี้คุณอาจจะยังมืดแปดด้านนะครับ อาจจะเต็มไปด้วยพลังงานของความรู้สึกที่อาจจะยังแบบ มีความคิดที่ยังเขาเรียกว่า เหมือนกับยังมีอะไรที่ยังติดอยู่ในหัว ยังไม่สามารถที่จะ move on กับในเรื่องของสิ่งเหล่านี้ได้ อาจจะต้องพยายามพักฟื้นตัวเอง อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะในเรื่องของไมเกรนนะครับ หรือในเรื่องของความเครียดเนี่ย มันอาจจะทำให้ชาวธนูนั้นมีในเรื่องของปัญหาสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ อิทธิพลของ ไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าชาวราศีธนูลัคนาธนูมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะได้เดินทางไกลนะครับ มีการปรับมีการโยกย้ายเกิดขึ้นได้นะจากไพ่ใบนี้เลยคือ Chariot นะครับ Chariot หมายถึงตัวคุณเองอาจจะมีการปรับการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าก็ได้อะไรที่คุณกำลังเครียดอะไรที่คุณกำลังต่อสู้อะไรที่คุณกำลังมืดแปดด้านอยู่มันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะกำลังตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ยังดูไม่สามารถ move on ไปได้แต่มันมีไพ่ของการยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับมันอาจจะทำให้เราสามารถที่จะไปสู่ความสำเร็จได้เช่นบางทีเราอาจจะมีคู่กรณีอยู่ในที่ทำงานเดียวกันเราอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดมีความรู้สึกเหมือนกับว่าทำอะไรก็ดูเหมือนกับถูก ขัดไปหมดเลยอะไรประมาณเนี้ยนะครับมันเลยมันก็เลยทำให้เราค่อนข้างดูเครียดอะประมาณนั้นเนาะหรือหาทางออกไม่เจอแต่ว่าช่วงเนี้ยมันอาจจะมีการปรับการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเขาอาจจะย้ายไปที่อื่นหรือเราอาจจะย้ายไปที่อื่นอาจจะทำให้เรา ลดในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความวิตกความกังวลในสิ่งที่เรานั้นมีปัญหานะครับมันก็เลยอาจจะเคลียร์ได้เพราะอย่างที่บอกว่าดาวประจำตัวเป็นตกไปในภพเรือนอลิอลิเนี่ยหมายถึงปัญหาหมายถึงอุปสรรคหมายถึงมีคนที่อาจจะดูเร่งงานเราก็ได้อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็จะค่อยๆผ่านพ้นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับประมาณนี้ดังนั้นชาวธนูลัคนาธนูค่อยคิดค่อยตัดสินใจไปนะครับดาวประจำตัวเนี่ยโคจรถอยหลังอยู่ในเรือนอริด้วยทำอะไรต้องคิดก่อนนะครับตัดสินใจก่อนเพราะตอนนี้เราจะค่อนข้างดูมืดแปดด้านหรือว่าคิดมากนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยถอยหลังแปลว่าเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมอะไรได้นะแต่ว่ามันก็ยังมีตัวช่วยอยู่นะครับเนาะก็ยังมีดาวอังคารที่ยังคอยโยกหลังนะครับอ่าไม่ใช่พฤหัสโยกหน้าแต่อังคารโยกหลังกับดาวพฤหัสบดียังสามารถที่จะ มีการคิดการจัดการอะไรที่ทำให้เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นได้อะไรประมาณนี้นะครับเนาะเออแล้วก็ดาวพฤหัสบดีก็กำลังจะเพ่นด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ในภพเรือนวินาศแต่จะไปเล็งกับดาวพฤหัสบดีนะครับก็จะมีการเพ่นกันเนาะในช่วงหน้านะครับแต่ยังไม่ใช่ครึ่งเดือนแรกนี้อาจจะเป็นครึ่งเดือนหลังเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งทีนี้ไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าการงานอาจจะต้องใช้ความอดทนการบุกบ่าฝ่าฟันการที่จะต้องแบบเหมือนเหนื่อยนิดนึงแต่ว่า action มากหน่อยแต่มันก็จะมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีตรงที่ว่าคุณอาจจะได้รับการสนับสนุนได้รับการส่งเสริมนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ดีนะมีผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะดูแบบเห็นแล้วเห็นเราแล้วแหละว่าเราอาจจะเหมือนขยันนะครับใช้ความคิดใช้องค์ความรู้มีความฉลาดนะครับในเรื่องของการปรับการแก้ไขปัญหาที่ดีอาจจะทำให้เข้าตากรรมการทำให้เขาอาจจะแบบให้โอกาสกับเราหรือว่าอาจจะช่วยเหลือเราหรืออาจจะเหมือนกับผลักดันให้กับตัวคุณนั้นประสบความสำเร็จมีไพ่ใบนี้คือสี่ไม้ด้วยแปลว่าการงานของตัวคุณสามารถที่จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นมีในเรื่องของการได้รับการยอมรับการสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่อย่างที่บอกไปนะครับทำให้ คุณได้รับโอกาสนะครับที่จะทำให้ตัวคุณนั้นไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้นะเดี๋ยวดาวอาทิตย์ก็จะมา ส่งกระแสสัมพันธ์ถึงดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวคู่มิตรกันนะครับก็จะได้ลักษณะของดาวพฤหัสเพนนะพร้อมกับดาวมฤตยูด้วยอาจจะทำให้เกิดลักษณะของการมีพลังงานมีอำนาจมีวาสนามีบารมีที่ดีขึ้นนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือดาวศุกร์เนี่ยนะเป็นดาวภพเรือน ลาภะจะมาโคจรกุมลัคนาของตัวคุณด้วยทำให้เรามีลาภมีผลเกิดไพ่ใบนี้กงล้อแห่งโชคชะตาหรือกงล้อแห่งโชคลาภเกิดขึ้น แปลว่าเราจะได้รับการสนับสนุนได้รับความเมตตาได้รับการ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับว่าเราทำอะไรก็ค่อนข้างดูมีเครดิตที่ดีให้กับตัวเราเองอะไรเงี้ยผู้หลักผู้ใหญ่ก็นิยมชมชอบผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสกับตัวคุณดีอะไรประมาณนี้เพราะว่าเราอาจจะดูอ่อนน้อมถ่อมตนเราอาจจะดูเหมือนกับมีศักยภาพแก้ไขปัญหาเก่งอย่างที่บอกไปและยังมีโอกาสที่จะมีลาภลอยได้ได้ด้วยนะครับสำหรับชาวราศีธนูลัคนาธนูเพราะว่าไพ่โชคลาภเกิดขึ้นมาเนาะก็อาจจะมีโชคลาภในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับบางคนอาจจะซื้อหรืออาจจะขายนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินคอนโดนะครับบ้านนะอะไรแบบนี้ก็ได้มันก็อาจจะมีในเรื่องของการได้ผลประโยชน์ตรงนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับใครที่กำลังจะขายบ้านขายที่ดินขายรถขายอะไรแบบนี้คอนโดแบบนี้จะประสบความสำเร็จหรือจะซื้อก็ได้ก็ประสบความสำเร็จดีหรืออาจจะถูก ลาภลอยอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ถือว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาให้ชาวราศีธนูแล้วก็ลัคนาธนูได้รับโอกาสดีๆแล้วการงานก็เกิดความมั่นคงเกิดความเสถียรมากขึ้นเพราะว่าเราอาจจะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือคุณอาจจะต้องไปได้ดีในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้นะเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยจะโคจรนะครับเป็นภพเรือนสุภะไปอยู่ในภพเรือน วินาศนะครับไปไปมีตำแหน่งอยู่ในเรือนวินาศนะแล้วเล็งไปที่พระฤหัสบดีคือดาวประจำตัวเนี่ยก็เลยทำให้เพนนั่นแหละก็เลยเราได้โอกาสในสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นอย่างไม่ไม่คาดฝันนะเออประมาณนี้นะครับมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นทำให้เราสามารถที่จะเติบโตแล้วก็พัฒนาดีนะครับแบบนี้เป็นต้น ช่วงนี้นะครับคุณอาจจะต้องพยายามเอ่อเปิดรับพลังงานด้านบวกให้มากเพื่อที่เราจะได้รับโอกาสดีๆหรือความรู้สึกดีๆนะครับพยายามมองโลกในแง่ดีให้มากขึ้นแล้วเราจะได้รับโอกาสในสิ่งที่คุณนั้นควรจะได้รับบุตรบริวารนะครับยังคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนกับตัวคุณได้นะครับก็ยังถือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดีบริวารก็ดีแต่เพื่อนร่วมงานบางคนอาจจะไม่น่ารักไม่ friendly นะครับอาจจะแบบเออทำอะไรที่ทำให้เรารู้สึกหนักใจรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้ออยู่พอสมควรนะครับผู้หลักผู้ใหญ่บางคนก็ดีบางคนก็อาจจะยังไม่ดีนะครับแล้วแต่เนาะเพราะว่าดาวประจำตัวไปเป็นอริกับดวงชะตาแปลว่าทำอะไรก็ไม่ค่อยดีในสายตาของคนอื่นอะไรแบบนี้แต่บางคนเห็นก็คิดว่าเราน่ะเก่งแล้วก็มีความสามารถเห็นไหมครับบางคนอาจจะมองกันคนละแบบคนละมุมมองเราก็อย่าไป ถือสากับคนที่เขาไม่เห็นเราแล้วกัน ให้เรามองข้ามเขาไปเลยนะครับ ให้เรามาโฟกัสกับคนที่เขานั้นให้โอกาสกับเราดีกว่า ทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของการเงินกันบ้าง การเงินนะครับขึ้นมาเป็น Six of Pentacles รวมกับอีกใบหนึ่งนะครับ ก็คือไพ่ Three of Pentacles สำหรับใครที่ทำธุรกิจนะครับ ในเรื่องของการค้าขายการลงทุนจะได้รับโอกาสในสิ่งที่ดีนะ มี partner มีหุ้นส่วนที่อาจจะคอยช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณแบบลับๆ หรืออาจจะเป็นต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดได้นะครับ ต่างประเทศได้เนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบคนด้วยกันอาจจะยังคงต้องระมัดระวังเล็กน้อย เพราะว่าดาว เขาเรียกว่าดาวปัตตนิเนี่ยคือดาว หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะครับ ไปอยู่ข้างหลังลัคนาแปลว่าเราอาจจะได้รับการสนับสนุนน้อย แต่ถ้าเกิดเป็นต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือที่ดีกว่าประสบความสำเร็จได้มากกว่าแบบนี้นะครับ และก็รายได้ของคุณค่อนข้างที่จะได้รับการ เข้ามาแบบเรื่อยๆสม่ำเสมอ แต่อาจจะดูไม่ได้แบบเขาเรียกว่าไงดีไม่ได้หวือหวาเนาะไม่ได้หวือหวา แต่ว่ามันก็โอเคในระดับที่เราหมุนเงินได้ค่อนข้างดีนะครับ จากไพ่หกเหรียญมีรายรับรายจ่ายที่ค่อนข้างสมดุลได้โอเคเลยเนาะก็ไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไป ถือว่าสบายๆกลางๆนะครับ แล้วก็ได้รับโอกาสดีๆเนาะ จากไพ่สามเหรียญยังมีเงินมีกินมีใช้นะครับ ยังได้รับผลประโยชน์ยังได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าหรือว่าคู่ค้าคู่สัญญาที่ยังคอยแบบคอย support ช่วยเหลือเรานะครับ แถมยังมีโอกาสมีโชคมีลาภมีในเรื่องของความสำเร็จจากกงล้อแห่งโชคลาภก็คือมีโอกาสมีลาภลอยเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ช่องเราไม่ได้มาสนับสนุนในการ เขาเรียกอะไรนะสนับสนุนในเรื่องของการชี้ชี้ชวนในการลงทุนนะครับ แต่ว่าถ้าลงทุนไว้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ มีโอกาสมีลาภลอยแบบนี้เกิดขึ้นได้ เช่นกันสำหรับชาวธนูลัคนาธนูนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวมนะครับ อาจจะไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลบุคคลหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับ ใครต้องการดูดวงแบบแม่นยำมากกว่านี้ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ก็ฝากไว้ที่ boopaya นะครับ Line:boopayaเนาะก็ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด